ก็กัดถังมันบ่นั่นว่าแล้ว
ฝาถังบ่เปิด
โอ้ ถังน้ำมันระเบิด เลื่อยตัด ลึก คนไหนฮะ
ข้างบนครับอยู่ข้างบนบ้านครับ
อ้าวมันคือเด็กขึ้นไปขึ้นเทิง ยางเพิ่นยางลงมาได้บ่ ผมอยากเบิ่งทึ่งรถนะมันแนมบ่เห็น
ก็กัดถังมันบ่นั่นว่าแล้ว
ฝาถังบ่เปิด
โอ้ ไหนล่ะ
นี่แต่เบอร์ไฟหนาเนาะ
เดินลงมาทางล่างให้ผมเบิ่งแน่ ปวดบ่ไดสี่เบิ่ง มันชาบ่ตอนนี้
เจ็บ
มันปวดซื่อๆเป็นบ่
เจ็บปวด
แม่นบ่นี่ปวดบ่
บ่บ่
บ่นี่บ่ปวดปวดนี่
ครับ
โอเคมา
จริง
มามาเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน
ไปไหนแล้วลูกไหวบ่
ประคองแขนกับของมันจังสิหัวมันเจ็บ เออ
ขอบคุณครับ
จากลิตรสองร้อยลิตรบอก
ทั้งฟองเลยดิ
ไม่มันน่าจะกระแทกแขนแล้วมันน่าจะลาว
ไหลได้
ไหลไม่เปียกไม่ไม่เจ็บเลย เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งจังสันก่อนเออประคองแขนไว้
มา
ครึ่งท่อนนะตัวเล็กมีไหม ตัวยาวก็ได้
มีจุกไหมล่ะ ระเบิดนั่น
ก็ สลบอยู่ครับข้าวหนึ่ง
จำเหตุการณ์ได้บ่
มันตอน
วางลง
มันระเบิดจำ
วางลงวางลงวางใส่นี่วางวาง อืม ประคองไว้ประคองทางล่างไว้โอเค มัน
ผิดรูปไหม
มันไม่มันไม่ผิดรูปมันรู้สึกเหมือนมันกระแทกตรงนั้นแล้วมันบวมแต่ไม่แน่ใจว่ามันแตกหรือมันหัก
มันถังมันลอยขึ้นไปเลยแล้วมันไหม้กระแทกกระถัก
ตรงนี้เนาะ ออกอยู่ที่
ตายแล้ว
หาสิบสองเนาะ
อายุป่ะครับ
ไง
ไม่ไม่ไม่ หนึ่งหนึ่งอ่ะ
มันมีโรคประจำตัว
บ่ครับ
อืม
จอถัง
ตรงนี้พอดีท่อนล่าง
ครับ
สลบไหมสลบเนาะ
สลบ
นานไหม
สลบอยู่พักหนึ่งแล้วรู้สึกตัวมาก็พอดี
ประมาณสองนาที
เพราะว่าเพื่อนบ้านในบ้านข้างๆวิ่งมาวิ่งมาปลุกแก
ก็เพิ่งมากัน
ระเบิดปึ้งก็มาดูเลยเนาะ
ครับเพราะมันดังถึงหมู่บ้านเลย
อ๋อ ใกล้มากบ้านเนี่ย
คำนวณระยะเวลาวิ่งมาก็ประมาณนั้นแหละ
หมดส
แล้วก็
แต่เรามาถึงตื่นแล้ว เราต้องเอาตอนถึงแล้ว
แล้วก็ไปขึ้นไปนั่งพักกันปวดปวดปวด